ก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการจัดตกแต่งทรงนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ เอส พี วี Scrub Hair Cream นะคะ ซึ่งเป็นครีมจับลอน ตัวนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ไม่ทิ้งความมันตกค้างนะคะ ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยนะคะ จากนั้นลูกแล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ หลังจากใส่เนี่ยจะมีสองวิธีนะคะ ก็คือปล่อยให้แห้งเองก็จะได้ลอนแบบสาวเซอร์สไตล์ธรรมชาตินะคะ หรือว่าถ้าอยากได้ลักษณะให้ลอนกระชับนิดนึงก็สามารถใช้เป็นปักกระจายลมนะคะ ในการช่วยเป่าเพื่อเซตให้ลอนอยู่ทรงมากยิ่งขึ้นนะคะ จบงานนะคะด้วย เอส พี วี Shine Serum นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั้นเท่านั้นค่ะ